สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องตอนนี้นะครับ มีเรื่องด่วนๆนะครับ ผมพ่อแม่พี่น้องมาพบกับบ่าวต๋อยกกอกเหมือนเดิมนะครับปะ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 มีอะไรเกิดขึ้นพ่อแม่พี่น้อง อือหือ อะไรกันนี่มาดูมาดูมีรถมาจอดนะครับ ผมพ่อแม่พี่น้องมารถมาจอดแล้วมีรถมาจอดแล้ว
โอ้ คันนี้ใหญ่มากเลยอ่ะของใครเนี่ย
อือหือ
สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องแอน Channel
มามา
นี่
สวัสดีครับผมเข้าสู่
เนี่ยอันนี้ใหญ่มากโอ้โห
บ่าวต๋อยกกอกนะครับผม
นี่นะคะโอ้โหอันนี้ใหญ่มาก
คันเบลเลอร์เบล่าเลย <laughs> เอ้ยทำไมใหญ่จังเลยเนี่ยนะ เอาละเห็นไหม เบลเลอร์เบล่าแล้วโว
สีแดง้ของใคร
อือหือ
พี่สีแดงของใคร
ของใครกันนี่ ยังไม่มี
แล้วแล้วเอามาจากไหน
เอ้าสวัสดีครับผม
เอาให้ดูก่อนอ๋อดีดี
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับผม
อือหือ
ดีดี
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้มีจัดให้
จะได้ เอานะครับมาชมนะครับมีอะไรกันนี่เนี่ย
สีคันใหญ่ๆยังไม่ใช่นะคะ
อือหือ
โอ้ตื่นเต้นมากเลยไม่เคยเห็น
เอาเอา
เหมือนรถ
เออเอา
ของของโจ้มีไหม
เอาเอาเอา
โจ้มีไหม
สีแดงเจ้า
นะ ของโจจะเอาเอาคันใหญ่กว่านี้ของโจนะเอาคันใหญ่กว่านี้
งานก่อนเดี๋ยวผมจัดให้
<laughs> เอานะครับคันสีแดงนะครับจะถอยลงมาแล้วพ่อแม่น้องคันสีแดงจะถอยลงมาแล้ว
เออ
โอ้โหมีมอเตอร์ใหญ่สี่ล้อด้วยนะครับผม
สามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยพันใหญ่ เก้าร้อย สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย
นี่ไม่เรียกเลย
สามเก้า สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยนะครับผม
เพลงขอเพลงก่อนเนาะเพลง
อ่า
พี่ขอเพลงก่อนนะเพลงติดลิขสิทธิ์ครับ
เอ่อ อ่าปิดเพลงด้วยครับปิดเพลงด้วยเอารถใครรถใคร
ใครนะครับคันใหญ่เนี่ยครับ
ของรถสำนักงานค่ะ
อ๋ออันนี้มาส่งอ๋อสาขาคันเล็ก
สีแดงก็ของสำนักงานค่ะเอามาส่งเต่าทองคนเดียว
โอ้มาส่งพี่เต่าทองคนเดียวนะครับผมบอยแม่น้อง อลังการงานสร้างจังเลยนะครับผมพ่อแม่น้อง
เอามาให้แม่
อ๋อ
ติดรถมาค่ะติดรถมา
เดี๋ยวอยากได้อยู่คันใหญ่
มานะครับผมคันใหญ่คันใหญ่
เราไม่รับสนามเพราะแอนมาหลบนะคะเพราะว่าร้อนเครื่องมันร้อน อ่าโอ้ใช่ใช่ของนายโพธิกลับไปแล้ว
เครื่องร้อนๆก่อนเด้อพ่อแม่น้องเด้อ
ของนายโพธิกลับไปแล้วแต่ว่าของเรายังอยู่
เอา แล้ว
นี่วิธีเอาลงนะครับวิธีการเอาลง
เอานะครับผม
ไม่เห็น
โอ้โหสีเดียวกันเลยสีเดียวกันเลย
โอ้
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ครับโอ้ ระวังนะครับ
เอานะครับ
รถปีน
เดี๋ยวปิ้นทองนะครับ
โอ้ยสีนี้สวยแท้
ร้าน
สีแดงนะงาม
รัดรถกอล์ฟเหรอ เฮ้ยราคาใช่ไหมเป็นรถครอบครัวครับ
เฮ้ยทำไมคัน ชุดนี้มันดูไม่เหมือนชุดอันเก่า อันนี้อันนี้รุ่นใหม่ครับผม
สีแดงไม่ได้เอาลงใช่ไหม
ยังครับ มันมีพิเศษอะไรเล่าให้ฟังหน่อย
รถพี่แม่ต่อทองนะครับ
สีแดงงาม
สีใหม่เรือนใหม่ใหม่
รุ่นใหม่ด้วย
รุ่นใหม่อีกนะคะ
รุ่นใหม่อีกนะครับผม
ยังไม่รู้ต้องถามร้านเขาจ้ะ
อันนี้เอามาโชว์ใช่ไหมครับเอาไว้ในรถ เอามาโชว์
จะถูกจะแพงก็แดงไว้ก่อนนะคะ สีแดงนี่สวยแท้ถ่ายเจ้าของอยู่เมื่อกี้นี่เนาะ สีแดง
โจ้เอาไหมสีแดง
ยังคะ
เอาไหม นี่โจ้หัวเราะอยากได้นี่นี่
แมงเต่าทองนะครับของพี่แมงเต่าทองนะพ่อแม่พี่น้องนะ อ้าว ของพี่ แมงเต่าทองนะครับผมเอาแล้วพี่แมงเต่าทอง โอ้โห นะครับผมพ่อแม่พี่น้องเจ้าของตัวจริงนะครับใครคือเจ้าของตัวจริงนี่พ่อแม่พี่น้องนะ อือ มาแล้วนะครับผมเจ้าของตัวจริงนะครับผมกำลังจะเดินทางมาแล้วนะครับผม โอ้โห
เอามาจากป่าครับ
ครับผมสวัสดีครับพี่สวัสดีครับผมเจ้าของรถนะครับผม เจ้าของรถตัวจริงพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีครับพี่แมงเต่าทอง อันนี้ ราคาเท่าไหร่พี่
ยินดีด้วยนะคะ
สองหมื่น สองหมื่นนะครับ
สองหมื่น
สองหมื่นเลยนะโห
สุดยอดเลย
สองหมื่นเลยแพงเลย เพราะว่าใหญ่เหลือเกิน
อืมทำไมถึงซื้อ
เอฟ ซี เขาซื้อ
โอ้ เอฟ ซี ซื้อให้
สาธุ
อือหือนะครับผม ซื้อให้หลวงพ่อนะครับ
ทำไมต้องเอาลงตรงนี้ด้วยหรือว่าจะมาให้พ่อปู่
คิดว่าแต่ลอง
เออเอามาทดสอบก่อน
เอามาลงต่อหน้าพ่อปู่
เออทดสอบก่อน
ทดสอบความร้อน ขอบคุณพี่แมงเต่าทอง
ครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ
ขอแสดงความยินดีด้วยได้รถคันแรกรถไฟฟ้าคันแรก
โอ้โห อย่างดีเลยนะครับผม
สาธิตไหม
ใหม่ล่าสุดนะครับไปเปลี่ยน
พี่แมงเต่าทองต้องนั่งให้ดูแล้วล่ะ
เออต้องนั่งให้ดูแล้วสาธิตสาธิตพี่ดีใจด้วยดีใจด้วย
ยังยังขับไม่เป็นนะ
ใหญ่แล้วก็แรงด้วย
ถ้าอย่างนั้นต้องให้เขาสาธิตให้เราดูนะเพราะผมผมก็อยากรู้เหมือนกันมันขับยังไง
นั่งเลยนั่งเลยพี่นั่งเลย
จะไปเขียนชื่อไว้หน่อยเด้อ
อ้าว
เหมือนรถเหมือนรถ สีเดียวกัน
แบบเดียวกันมีสีฟ้าเหมือนกัน
ไอ้ไอ้ตรงหลังคาเหมือนของคุณน่ะต้องซื้อยังไงเอามาใส่อ่ะ
คนละร้านกัน
คนละร้านกันไม่แถมเหรอไม่มีแถมเหรอ
ของผมไปซื้ออีกร้านหนึ่งไม่มีใครซื้อร้านเดียวกันกับผม
อ๋อ ที่แมงกะทองต้องไปซื้อ
แสดงว่าเราเลือกที่จะแตกต่าง
เนอะ
ของผมผมเคยใช้บริการร้านนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
โดย
บริการแสดงว่าบริการเยี่ยม
เขามีบริการถ้าเสียอะไรแบตเตอรี่เสื่อมเขามาเปลี่ยนให้ฟรีเลยโดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายผมเลยมั่นใจในร้านนี้
บริการที่ก็เลยทำให้เราเกิดความเชื่อมั่น
ใช่ แล้วก็เพิ่มแบตเพิ่มอะไรด้วย เขามีเพิ่มความเร็วเพิ่มแบตให้
เออเออ
ร้านนี้เขาทำได้ทุกอย่างเขาเป็นช่างด้วย
โอ้
เมื่อกี้นี่เห็นเจ้าบิดอยู่ค่อยค่อยถ่ายไม่ทันแบบ แรงมาก
รถแรง
ก่อนเที่ยงด้วยนะครับนี่
ขึ้นดูขึ้นดูขึ้นดูสตาร์ทดูก่อนสาธิต สาธิตก่อน
ตอนนี้เครื่องร้อนเครื่องดับไปแล้ว
ดับไปได้เครื่องแล้วมันร้อน
ร้อนดับไปเลย
เหลือแต่กล้องไลฟ์สดนะครับตอนนี้
กล้องไลฟ์สดก็ไม่อยู่แล้วผมไปหมดแล้ว
ต้องเอา เครื่องแอดนุกนะครับมาอัดวิดีโอ ก็
อะไรนะครับ คุยกันเดี๋ยวให้พี่เต่าทองลองปราณีณสงขลา
โอ้ปานีนะสงขลา อือหือ รู้เลยพ่อแม่พี่น้องนะ
ใส่นามสกุลเหมือนคนใต้นะครับ
ครับครับ
นามสกุลเหมือนคนใต้ไหม
ครับผม
แต่ว่าเสื้อมันจะเป็นเจ้าของ
เอฟซีภาคใต้นะคะ
ผมว่าตอนแรกผมนึกว่าใช่นะ
ต้องอนุโมทนาบุญกับพี่
อยากได้อยู่นะ
ถ้าเกิดได้จะขี่ยังไงจะเอาใส่ท้ายมอ
คนไทยจะเอาใส่รถกระบะ
ผมว่าเป็นสกูตเตอร์คันเล็กดีกว่าไหม
รุ่นเดียวกันกับของลุงจิมมี่เนี่ย
โอ้
แต่ของเขามีแถมอะไรเนี่ย แถมอะไรบ้างสองอันเนี่ยแถมเติมลมเหรอที่เติมลม
แถมที่เติมลมด้วยนะครับ
แล้วมันต้องยกขึ้นยังไงยกยกรถเนี่ย
เพราะว่ารถไม่ชอบน้ำ
อันนี้เอาไว้ให้ลูกสาวหรือเปล่าเนี่ย
เอาไว้แฟนกับลูกสาวไม่ได้ใส่ครับ
แล้วพี่ตอง
เอาไว้ไว้เอาไว้ขวดน้ำ
อืมโอ้ไว้ตักขวดน้ำเออใช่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 
ขวดน้ำไว้ให้เด็กๆเล่น
อืม เซ็นรับรถเซ็นรับรถ รถแมงที่แมงเต่าทองดีใจด้วยนะครับผมพ่อแม่น้องโอ้โห สาธิตแล้วนะครับผมพ่อแม่น้องทีนี้สาธิตแล้ว สกลนครนะครับ ร้านสกลนครนะครับผม
คุณน้ำสกลนครใช่ไหม
อ๋อคุณน้ำสกลนครพ่อแม่พี่น้อง
ขึ้นนั่งโชว์หน่อย นั่งโชว์
อ่าตัวนี้แถมนะครับผม
ทางด้านสี่ล้อก็ติดต่อได้ที่สาขานะครับก็โทรมาจากบ้านกกอกครับ
โอ้โทรไปจากบ้านกกอก
ภาพนิ่งภาพนิ่งภาพนิ่ง
มีส่วนลดอีกนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง
ที่ที่
ถ้าโทรไปจากบ้านกกอกมีส่วนลดนะน้อง
อ๋อมีส่วนลดด้วย
ใช่ค่ะส่วนลดพิเศษนะคะ
กกอก
เพราะว่าน่าจะหลายคันแล้วนะคะกกอก
อืม
คันนี้เป็นคันที่เท่าไหร่
กกอกมีโปรโมชั่นพิเศษ
มาจากพ่อปู่
โอ้โห อือหือ ดีใจด้วยนะครับผมทดสอบครับทดสอบระบบ
แมงเต่าทองต้องให้พี่ต้องให้พี่แกสอนไหมว่า
ต้องไปเซ็นนั่นก่อนเซ็น
เอ่อต้อง test ให้ดูหน่อย ครับผม
คุณจิมมี่ขับคล่องแล้ว
เป็นไรพี่แมงแต่ทองก็ซุกเอาก่อน
อืมเอาซุกออกก่อนนะ อืมอืมทดสอบก่อนทดสอบก่อน
ใช้งานเบื้องต้นนะ
เบื้องต้นนะครับ
หมุนสวิตช์แล้วก็บิดเลย
ที่ต่อความได้เลยครับผม มันจะมีสองระบบกุญแจ ระบบรีโมทถ้าพี่ไม่อยาก
กุญแจรถหยวน กุญแจไฮโซมาก
กดสองครั้ง เครื่องจะทำงานที่ประคองขึ้นได้เลยครับ
อือหือ
แต่ต้องใช้กุญแจนะครับนี่เดินหน้านี่ถอยหลัง
ฮะเดินหน้า เดินหน้า อ๋อ เป็นสวิตช์อยู่ในมือ ถ้ากดไปทางซ้าย
ตัวนี้จะเป็นเกียร์นะพี่ เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่ ตัวนี้ถอยหลัง ตัวนี้เดินหน้าพี่ ถ้าถ้าถ้าเข้าเกียร์ถอยมันจะมี
ข้างข้างบนเป็นเกียร์ ข้างล่าง
ครับผมพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ เออเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ ช่องบ่าวต้อยกกอกนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง อาขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับผม